ใครเป็นสาวก BMW วันนี้รอเลย ผมจะนำเสนอตัวไหน ผมบอกเลยนะว่าวันนี้มีทีเด็ด รถแม่งโคตรสวยเลยลูกค้า ตามกันมาดู พำพลามคันนี้เลยครับ BMW Series 5 530e ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพิเศษยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู วันนี้ผมขอแนะนำตัวก่อน สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ จากโยรัชดา วันนี้ผมมี BMW คันสวยๆ งามๆเลย มาให้ลูกค้าดูเลยนี่ คันข้างหลังผมนี่แน่เป็นไงลูกค้าตัวนี้ BMW 530e ปี 23 แท้นะครับ LCI แล้วนะครับ สวยงามมากผมบอกได้เลย ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวัง สีดำกระจังหน้าดำอย่างนี้นะฮะ สวยจริงๆ คันนี้ผมบอกได้เลยนะว่ารถไมล์น้อยมาก ไมล์คันนี้แค่ 30,000 โลเท่านั้นเองลูกค้า 30,000 ยังไม่พอนะครับ ปี 23 แท้อีก และล่าสุดคันนี้นะครับเข้าศูนย์มาเมื่อไมล์ 30,000 ใช้ไปขับยาวๆนะครับ และที่สำคัญผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ BSI BRI หมดปี 28 เป็นไงลูกค้าหาอยู่ไม่มีผิดหวังนะครับ ขับยาวๆเลย service ไม่ต้องเสียนะครับ มีปัญหาอะไรศูนย์ BM ซ่อมให้ฟรีด้วยนะครับ มาดูความพิเศษกันนี้ยังไง ตัวนี้นะครับมาพร้อมกล้อง 360 องศาแล้วนะครับลูกค้า และยางนะครับรถปี 23 นะครับ แต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางปี 24 นะครับ ตัวนี้ปลายปี 24 เลยใช้กันยาวๆ ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกังวลเลยนะฮะ ตัวนี้มีแต่งพิเศษมาก็คืออาจจะมีหางหลังนะครับที่เพิ่มมา หางหลังเป็นลิ้น นะครับตูดเป็ดสวยๆเลยนะครับและที่สำคัญหัวเกียร์คันนี้หัวเกียร์คริสตัลนะครับมูลค่ากว่าหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวลูกค้าหัวเกียร์สวยมากตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมานอกนั้นเดิมสนิทนะครับไม่ได้มีอะไรภายในสวยงามนะครับนั่งไม่มีช้ำนะครับรถคันนี้เน้นนั่งคนเดียวนะครับ ไม่มีแม้แต่รอยยับของเบาะเลยนะครับรอยเล็บก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ แถมประตูคันนี้ประตูดูดนะครับลูกค้าโอ้โหนี่ดูลูกค้ามาดูเลยนี่ไมล์นี่30,000แท้ๆ นะครับแล้วเพิ่ง service ไปเมื่อตอน 30,000 กิโลเท่านั้นเองรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับลำโพงนี่เป็นเลย Harman Kardon นะครับไพเราะมากผมบอกได้เลย นี่หัวเกียร์ที่นำเสนอที่ลูกค้าไปเปลี่ยนมานะครับสวยงามนะครับ เป็น wireless charger ตัวนี้ LCI แล้วนะครับออปชั่นครบๆจุกๆนะครับสวยงามจริงๆนะครับซันรูฟก็มีให้นะฮะ สวยงามนะครับผมบอกเลยว่าสภาพนี้นะ1 ใน 100ก็ว่าได้รถสวยจริงใหม่จริงครับลูกค้า นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญโอ้โหประกันเหลือเยอะๆหมดปี 28 ทั้ง BSI และ BRI จะหาที่ไหนได้ฮะประตูดูดด้วยนะครับบอกได้เลยสวยงามเดี๋ยวผมพามาดูท้ายนะฮะไฟท้ายเนี่ยนะครับนะฮะ LED สวยงาม และที่สำคัญนะครับรถเรานะครับประกันโครงสร้างให้นะครับไมล์แท้รถไม่มีชนไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำนะครับถ้าลูกค้าออกรถจากเราไปนะครับแล้วไปพ้นเจอนี่เราซื้อคืน 100% เลยนะครับไม่ต้องห่วงลูกค้าเรามีรับประกันตัวถังโครงสร้างให้นะครับ ท้ายกว้างขวางนะครับทุกอย่างครบนะครับมีอุปกรณ์ที่ติดรถป้ายแดงมายังไงคันนี้มีครบให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูฝากระโปรงนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าน็อตไม่มีขยับนะครับ บอกเลยรถสวยมากนะครับ ดูซะก่อนนะครับทุกอย่างเดิมหมดไม่มีชนนะครับไม่มีชนหนักมาไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับน็อตดูนะฮะ detail นะครับดูได้เลย สวยๆนะครับตะเข็บเดิมน็อตเดิมนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ฝากระโปรงนะครับประตูทุกบานนะครับไม่มีการแกะไม่มีการทำสีอะไรมาก่อนเลยนะครับคันนี้สวยและคุ้มค่าจริงๆนะครับถ้าใครหาอยู่ผมบอกเลยนะไม่มีผิดหวังคันนี้นะครับผมเปิดราคา 1,899,000 บาทแค่นั้นเองนะครับของผมนี่ครับสะดวกทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับไฟแนนซ์ของเราเนี่ยมีมากกว่า 10 ธนาคารเลยให้ลูกค้าเลือกนะครับลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าของธนาคารไหนนะครับสามารถชี้แจงมาเราได้เลยนะครับสอบถามได้เลยว่าอยากสะดวกไฟแนนซ์นี้อยากได้ไฟแนนซ์ไหนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทางเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะครับให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับแต่ต้องที่สำคัญลูกค้าต้องเป็นประวัติดีนะจะได้ดอกเบี้ยพิเศษแต่ไม่ใช่ว่าลูกค้าไม่ใช่ประวัติดีหรือไม่เคยมีเครดิตซื้อไม่ได้ไม่ใช่นะครับทางเราซื้อได้หมดขอแค่โทรยกหูปรึกษาแล้วแค่นั้นเองนะครับ
สำหรับลูกค้านะครับใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริง หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการผ่อนหรือราคานะครับสามารถโทรสอบถามมาเราทางเราได้เลยจากโยรัชดานะครับหรือไม่ก็ทางเพจเราได้เลยนะครับเรามีแอดมินนะครับคอยบริการตอบคำถามให้ลูกค้าอยู่นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีรถอะไรมานำเสนอ เราก็ให้ลูกค้ามารอดูแล้วกัน วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ